ในโลกมายา ทุกๆสิ่งล้วนลวงตา วันนี้พี่นานาจะนำเกร็ดเล็กน้อยของภาพยนตร์ชื่อดังที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้มาเล่าให้ฟังค่ะ
It's showtime!
100 อันดับเกร็ดน่ารู้จากหนังดัง อันดับที่ 100 ภาษาของเหล่าเอเลี่ยนในภาพยนตร์ไซไฟชื่อดัง เรื่อง District 9 สร้างมาจากเสียงขัดเปลือกฟักทอง อันดับที่ 99 ภาพยนตร์ที่เว็บชื่อดังอย่าง IMDb ยกให้เป็นหนังที่ห่วยที่สุดในปี 2013 คือ Disaster Movie หรือชื่อไทยว่าขบวนการฮีโร่ป่วนโลก อันดับที่ 98 ในฉากรบสุดอลังการของหนังสงครามอิงประวัติศาสตร์ชื่อดังของเมลกิฟสัน เรื่อง Braveheart ต้องมีการถ่ายซ่อมใหม่ เมื่อพบว่ามีตัวประกอบบางคนสวมแว่นกันแดดและนาฬิกาเข้าฉาก อันดับที่ 97 ในหนังแอคชั่นภาคต่อเรื่อง Beverly Hills Cop ที่นำแสดงโดย เอ็ดดี้ เมอร์ฟี่ จะมีเครื่องมือไฮเทคที่เรียกว่า Satellite Tracking System ซึ่งหลายปีต่อมาเทคโนโลยีนั้นก็ถูกสร้างขึ้นจริงๆ และใช้ชื่อเรียกว่า GPS อันดับที่ 96 ตัวละครนิกฟิวรี่ใน comic จะเป็นชายผิวขาว แต่พอดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ และได้นักแสดงยอดฝีมืออย่างซามูเอล แจ็กสันมารับบทนี้ นิกฟิวรี่ในจักรวาลมาเวลคอมิกในยุคหลังจึงเปลี่ยนเป็นชายผิวสีที่ดูคล้ายแจ็กสันนั่นเอง อันดับที่ 95 ในหนังแอคชั่นไซไฟสุดมัน เรื่อง Armageddon พระเอกของเรื่องอย่างเบน เอฟเฟล็กได้เกิดความสงสัยและถามผู้กำกับไมเคิลเบย์ว่าทำไมนาซาถึงต้องส่งทีมขุดเจาะขึ้นไปทำลาย ในเมื่อพวกเขาสามารถสอนเหล่านักบินอวกาศจริงๆ ให้ขุดเจาะได้ เบย์ได้ยินคำถามนั้นเลยบอกให้เบนเลิกพูดซะ อันดับที่ 94 หนังไซไฟเรื่อง Apollo 13 ที่ทอมแฮงค์สรับบทนำนั้นในความจริงแล้ว ทอมสูงเกินกว่าที่จะเป็นนักบินอวกาศได้ เพราะมาตรฐานความสูงของนักบินต้องไม่เกิน 6 ฟุต อันดับที่ 93 ในหนังเรื่อง Night of Living Dead ของผู้กำกับจอร์จ เอโรเมโร ไม่มีตัวละครใดเรียกผีดิบว่าซอมบี้เลยสักคน อันดับที่ 92 ตัวละครผู้ร้ายอย่างดาร์ธเวเดอร์ปรากฏตัวในหนัง Star Wars ภาคแรกเพียงแค่ 12 นาทีเท่านั้น อันดับที่ 91 ในหนังเรื่อง Terminator Judgment Day หรือคนเหล็ก 2029 มีฉากหนึ่งที่หุ่นT-1000 ปลอมตัวเป็นซาร่าคอนเนอร์ ซึ่งในการถ่ายทำฉากนี้ไม่มีการใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์ช่วย แต่เป็นฝาแฝดของลินดา แฮมิลตัน ที่ชื่อเลสลี่ อันดับที่ 90 ในแอนิเมชันชื่อดังของสตูดิโอพิกซาร์เรื่อง Toy Story เวอร์ชันประเทศไทยนั้น ได้สรพงษ์ชาตรีมาพากย์เป็นนายอำเภอวูดดี้ และสันติสุขพรหมสิริมาพากย์เป็นบัสไลเยียร์ อันดับที่ 89 ในหนังแอคชั่นไซไฟเรื่อง The Matrix เดิมทีมีการวางให้วิล สมิธมารับบทนีโอตัวเอกของเรื่อง แต่สมิธกลับเลือกที่จะไปแสดงนำในหนัง Wild Wild West แทน ซึ่งต่อมากลับกลายเป็นว่าหนัง The Matrix โด่งดังเป็นพลุแตก แต่ Wild Wild West กลับเจ๊งไม่เป็นท่า อันดับที่ 88 ในหนัง Jurassic Park ภาคแรกมีฉากหนึ่งที่เจ้า T-Rex จะต้องโจมตีรถของเล็กซ์และทิม ซึ่งเด็กทั้งสองต่างร้องด้วยความกลัวได้สมจริงก็เพราะทั้งคู่กลัวกระจกจะแตกใส่ อันดับที่ 87 ในหนังไททานิกมีฉากหนึ่งที่แจ็ควาดภาพโน้ตของโรสจะมีฉาก close up มือที่กำลังวาด ซึ่งไม่ใช่มือของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ แต่เป็นมือของผู้กำกับเจมส์คาเมรอน อันดับที่ 86 ในหนังเรื่อง 300 ของผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพระเอกไมเคิล ฟาสเบนเดอร์ อันดับที่ 85 ถึงแม้ว่าไมเคิล ฟาสเบนเดอร์จะมารับบทนำในภาพยนตร์ที่สร้างจากเกมชื่อดังอย่าง Assassin's Creed แต่เขากลับไม่เคยเล่นเกมนี้เลยสักภาค อันดับที่ 84 ในหนังเรื่อง X-Men Day of Future Past มีฉากหนึ่งที่โลแกนตื่นขึ้นในอดีตและพบว่าตัวเองอยู่บนเตียงกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เรียกชื่อเขาว่าจิมมี่ ซึ่งพ้องมาจากชื่อจริงๆของวูล์ฟเวอรีนในเวอร์ชัน comic เจมส์ ฮาวเลตนั่นเอง อันดับที่ 83 ในหนังอวตารของเจมส์คาเมรอน ฉาก CG สุดสมจริงนั้นต้องใช้เวลา render ถึง 1 เฟรมต่อ 47 ชั่วโมง อันดับที่ 82 นักแสดงเถื่อนๆสุดกวนโอยอย่างวูดดี้ ฮาเรลสัน ในชีวิตจริงเป็นมังสวิรัติตัวพ่อ ดังนั้นในหนังเรื่อง The Hunger Games เราจะพบว่าตัวละครเฮมิตของวูดดี้จะกินแค่ของหวานกับเครื่องดื่มเท่านั้น อันดับที่ 81 ชื่อของตัวละครหุ่นแอนดรอยในหนังชุดเอเลี่ยนภาคแรกคือ H ภาค 2 และ 3 คือบิชอป ภาค 4 คือคอล และภาคโพมิทูสคือเดวิด ซึ่งถ้าสังเกตดีๆ ตัวอักษรตัวแรกของชื่อจะเรียงกันเป็น A B C และ D อันดับที่ 80 สัตว์ประหลาดในหนังแอคชั่นไซไฟสุดมัน Pacific Rim มีชื่อเรียกว่าไคจู เป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าสัตว์ประหลาด ซึ่งมักจะถูกใช้ในหนังหรือนิยายวิทยาศาสตร์ของญี่ปุ่น เช่น โกจิรา หรือกอซิลล่า จึงไม่ต้องแปลกใจ ถ้าวันหนึ่งเจ้าราชาแห่งสัตว์ประหลาดจะปรากฏตัวออกมาไฟท์กับเหล่าเยเกอร์ อันดับที่ 79 หนังซอมบี้ถล่มโลก เรื่อง World War Z คือหนังที่ทำรายได้สูงที่สุดของพระเอกแบรด พิตต์ อันดับที่ 78 มีฉากหนึ่งในหนังเรื่องลูเปอร์ที่ตัวละครโจวัยหนุ่ม ซึ่งนำแสดงโดยโจเซฟ กอร์ดอนเลวิต ต้องตกจากบันไดหนีไฟ ในวันที่ถ่ายทำเป็นวันเกิดครบ 30 ปีของโจเซฟ ทีมงานจึงวางแผนให้เขาถูกแขวนไว้กับลวดสลิง ก่อนจะล้อมวงร้องเพลงอวยพร และนำเค้กมาให้เขาเป่าแบบกลับหัว อันดับที่ 77 ในตอนแรกผู้กำกับสตีเฟน สปิลเบิร์กต้องการดาราชายอเมริกันที่ไม่โด่งดังมารับบทพลทหารไรอันในหนัง Saving Private Ryan เขาจึงเลือกแมตต์ เดมอนมารับบทนี้ แต่สุดท้ายแมตต์กลับโด่งดังเป็นพลุแตกและได้รางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่อง Good Will Hunting ที่ออกฉายก่อนหน้าแค่ปีเดียว อันดับที่ 76 ลูเฟอริโนผู้รับบทเป็นยอดมนุษย์ตัวเขียวในช่วงยุค 80 ยังคงมาพากย์เสียงประกอบเป็นฮักในหนังทั้งสองภาครวมไปถึง The Avengers ด้วย อันดับที่ 75 ในหนังเรื่อง The Fifth Element ตัวละครผู้ร้ายที่นำแสดงโดยแกรี่ โอแมนไม่เคยเจอหน้ากับพระเอกของเรื่องที่นำแสดงโดยบรูซ วิลลิสเลยตั้งแต่ต้นจนจบ อันดับที่ 74 สองเพื่อนซี้วัยเก๋าอย่างแพทริก สจวตและเซอร์เอียน แมคเคลนเล่นหมากรุกเป็นเพราะหนังเรื่อง X-Men อันดับที่ 73 บุหรี่ที่เด็กๆในหนังเรื่อง Stand by Me ใช้สูบนั้นเป็นบุหรี่ปลอมที่ทำมาจากใบผักกาด อันดับที่ 72 ค่ายนิวไลน์ต้องการเปลี่ยนบทที่แสนหดหู่ในตอนจบของหนังเรื่องเซเว่นใหม่ แต่แบรด พิตต์ไม่ยอมและจะถอนตัวจากหนังทันทีถ้ามีการแก้ไขตอนจบ อันดับที่ 71 Dick the Dog ปรากฏตัวครั้งแรกในแอนิเมชันเรื่อง Ratatouille ก่อนจะปรากฏตัวอีกครั้งในแอนิเมชันเรื่อง Up อันดับที่ 70 ในหนังสยองขวัญเรื่อง The Cabin in the Woods มีฉากหนึ่งที่เหล่าวัยรุ่นตัวเอกต้องลงว่ายน้ำในทะเลสาบยกเว้นตัวละครชื่อมาร์ตี้ นั่นก็เพราะฟราน ครานซ์ดาราที่รับบทนั้นมีรูปร่างที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ ซึ่งดูแข็งแรงจนอาจทำให้ตัวละครดูไม่น่าเชื่อถือ อันดับที่ 69 หากคุณฟังภาษานอร์เวย์เข้าใจ คุณจะถูกสปอยเนื้อเรื่องของหนัง The Thing จากนักบินในตอนต้นของหนัง อันดับที่ 68 ตัวละครมาชิเต้ของแดนนี่ เทรโฮปรากฏตัวครั้งแรกในหนังเรื่อง Spy Kids ภาคแรก อันดับที่ 67 หากคุณนั่งดูหนังเรื่องซอจนครบทุกภาค คุณจะพบว่ามันมีความยาว 666 นาที อันดับที่ 65 เสียงคำรามของก็อดซิลล่ามีลิขสิทธิ์ด้วยนะ อันดับที่ 64 หนังอีโรติกดราม่าเรื่อง Showgirls เป็นหนังเรท NC-17 ที่ทำรายได้สูงที่สุด โดยทำรายได้ไป 20 ล้านเหรียญ แต่ในทางกลับกัน หนังลงทุนไปถึง 25 ล้านเหรียญ และกลายเป็นหนังเจ๊งประจำปี 1993 เช่นกัน อันดับที่ 63 ถึงแม้ว่าตัวละครหลักของหนังเรื่อง Cabin Fever จะติดเชื้อ แต่ทั้งหมดต่างก็ไม่มีใครตายเพราะเชื้อโรคเลยสักคน อันดับที่ 62 ฉากรุมเขมือบร่างสุดสยองในหนังซอมบี้เรื่อง Day of the Dead เวอร์ชันของจอร์จ เอโรเมโรในปี 1985 นั้นใช้ซากของหมูจริงๆมาประกอบฉากซึ่งก็ทำให้ผู้ชมบางคนอินจัดจนอาเจียนออกมาเลยทีเดียว อันดับที่ 61 ตัวละครซันตาคลอสคลั่งที่โผล่มาในหนังเรื่อง Hot Fuzz คือผู้กำกับปีเตอร์ แจ็กสัน อันดับที่ 60 ในตอนจบแรกของหนังเรื่อง Freddy vs Jason จะมีพินเฮดปรากฏตัวขึ้น อันดับที่ 59 เบน สติลเลอร์ทำกล้องแตกไปถึง 3 ตัวขณะถ่ายฉากขว้างบอลในหนังเรื่อง Dodgeball อันดับที่ 58 อาจจะฟังดูแปลกๆ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงเมื่อมีห้องแลบแห่งหนึ่งทำการทดลองโดยเปิดหนังเรื่อง Batman and Robin ให้หนูจำนวนหนึ่งดูนานถึง 48 ชั่วโมง จากนั้นก็พบว่ามีหนูถึง 82% เกิดอาการสับสนทางเพศ อันดับที่ 57 หนังสยองขวัญสุดหักมุมเรื่องซอภาคแรกใช้เวลาถ่ายทำเพียง 18 วัน โดยใช้ทุนสร้าง 1,800,000 เหรียญ และทำรายได้รวมทั่วโลกถึง 103 ล้านเหรียญ อันดับที่ 56 หนังสยองขวัญสุดคลาสสิกของผู้กำกับแซมไรมี่เรื่อง Evil Dead เป็นหนังอินดี้ที่ใช้ทุนสร้างเพียง 300,000 เหรียญ จึงต้องประหยัดงบด้วยการหากระท่อมร้างกลางป่าจริงๆ มาใช้ถ่ายทำ อันดับที่ 55 ชุดเกราะของโรโบคอปนั้นทั้งหนักและร้อนอบอ้าว จนทำให้พระเอกของเรื่องอย่างปีเตอร์ เวลเลอร์ น้ำหนักลดไปเกือบ 2 กิโล สุดท้ายทีมงานจึงต้องใส่ระบบระบายความร้อนลงไปในชุดนั้น อันดับที่ 54 หนังเรื่อง Man of Steel เข้าฉายในเดือนมิถุนายน ปี 2013 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 75 ปีของซูเปอร์แมน อันดับที่ 53 ในหนังเรื่อง Edward Scissorhands ตัวละครเอ็ดเวิร์ดที่นำแสดงโดยจอห์นนี่ เดปป์นั้นมีบทพูดเพียง 168 คำ อันดับที่ 52 ในหนัง Batman Begins พระเอกของเรื่องอย่างคริสเตียนเบลเกลียดช่วงเวลาที่ต้องสวมชุดแบทแมนมาก เพราะมันทำให้เขาเคลื่อนไหวลำบากจนทำให้อารมณ์เสีย ซึ่งต่อมาในหนังภาค The Dark Knight และ The Dark Knight Rises ก็ได้มีการออกแบบชุดใหม่ที่เบลสามารถขยับร่างกายได้ตามต้องการ อันดับที่ 51 ก่อนจะเป็นแชนนิง ทาทัมบทดุกตัวเอกของหนัง G.I. Joe นั้นเคยถูกวางให้แซม เวอร์ทิงตันมาเล่น แต่แซมกลับถอนตัวเพื่อไปรับบทนำในหนังอวตารแทน อันดับที่ 50 ในหนังรวมดาวบูรุ่นเก่าอย่าง The Expendables ภาคแรกเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรอบ 6 ปีบนจอภาพยนตร์ของป๋าคนเหล็กอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ ซึ่งป๋าก็ใจป้ำมาเล่นให้ฟรีๆกันเลยทีเดียว
Cool.
100 อันดับเกร็ดหนังดังยังไม่จบ หากชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อรับชม 50 อันดับที่เหลือกันด้วยนะคะ